สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับเด้อสำหรับคนที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินครับผม ชื่นชอบในผลงานตอกสั่นหนูครับ มื้อนี้ก็สิจัดส่งให้นาโอ บุรีรัมย์นะครับผมนาเพิ่นสั่งมา โดนแล้วครับผมส่งไปแล้วมันตีกลับเพราะว่าหน้าเพิ่นบ่ได้ระบุชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับพี่น้อง ไปรษณีย์เพิ่นก็ได้ส่งกลับเพราะว่าผมให้ อัน น้องเขาไปส่งให้ส่งด่วนพี่น้องตีกลับมา เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิแพ็คส่งส่งไปให้ คือเก่าเด้อครับนะโอ ถ้าแนะครับกับบ่โดนครับผม อ่าพี่น้องตอนนี้ สำหรับคนที่อยากจะสั่ง สั่งสั่งตอกค่ายผมเข้าเส้นอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อ มาทำความเข้าใจกันก่อนครับ ราคาใน YouTube มันแจ้งบ่ได้ครับพี่น้องผม บินไปแล้วสองหนึ่งครับพี่น้อง คนติดตามหลายแห่งในสองไม้ผมพรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นครับผมปากต่อปากครับสำหรับลูกค้า แล้วก็ เอฟ ซี แถวบ้านนี่ก็การันตีปากต่อปากถือผ่านไปนี่ผมบ่ได้ยองเจ้าของเด้อพี่น้อง ถือผ่านไปนี่สั้นมีผลงานผ่านแอลยางยางกลับมาเพิ่นแอลบ่เข้าเพราะว่าคนกวนหลายจังซี่ เพิ่นก็โทรมาเพราะว่า มันมีเบอร์โทรอยู่นี่ นะครับเบอร์โทรก็คือผมพรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้น ของผมนี่ กรณีแตกหัก แตกหักแต่ห้ามห้ามล่นไฟเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามล่นไฟค้างค้างไฟเวลาออกออกไปอัน หน้างาน คันล่นไฟมีห้อยล่นไฟผมผมผมบ่บ่เคลมบ่ซ่อมให้ นอกจากนั้นใบแตกหักนู่นนั่นนี่แล้วแต่อากงอาการเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเสียค่าส่งเองคันอาการหนักผมก็จังคิดไปตามราคาตอก เปลี่ยนจักเสียนจักเสียนเนาะพี่น้องเนาะผมใบแตกใบหักส่งมากครับ นี่คือการอัน อันบริการหลังการขายเนาะพี่น้องเนาะทุกค่ายต้องมีครับผม บัดตานี้ผมแจ้งราคาในอันซ่องในคอมเมนต์ YouTube บ่ได้เด้อพี่น้องมันผิดกฎครับผมคันพี่น้องอยากได้นี่เบอร์โทรศัพท์ผมฟังครับเบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ครับหรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยครับผมหรือพี่น้องอาจสิทักเพจครับทักมาโหลดครับพี่น้อง สั่งบ่สั่งบ่เป็นหยังครับ สั่งอัน ยินดีคำปรึกษาฟรีอยู่แล้วครับผม พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นครับผมพรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นพรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นครับผม มีอันทีมงานเพิ่นตอบตอบแชทให้ตลอดครับหรือจะโทรมากอะศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ราคามิตรภาพครับสมน้ำสมเนื้อพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นตอกติวนะครับติวติวแบนตาแบนผมนี่คำมาแบนบ่แม่นแบนยิบเลยพี่น้อง พี่น้องมึงเอาครับผมเห็นบ่ครับ เห็นบ่ แบนตะทิมปลายครับพี่น้องพิษแต่ว่าบ่ในเหลาสลบเดียมซื่อๆครับเป็นมีดแตง นี่ครับผมนี่เด้อพี่น้องเด้อย่ำเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาคอมเมนต์ราคาเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ครับบ่เอาครับพี่น้องอยากได้อีดีพี่น้องโทรมาโหลดครับหรือว่าสั่นพี่น้องก็ทิ้ง เบอร์โทรแต่คอมเมนต์ครับผมโทรกลับเองก็ได้ครับผมโทรศัพท์ผมสามเครื่องได้เดือนมาตั้งสามเครื่องครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องงานผมก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อติวแบน สั่นได้สองทางครับอาฟังเสียงครับพี่น้อง ไปกับซ้ำมีแตงพุ่นละไป ไปซีมินครับพี่น้องตัวนี้ยาวสามสิบแปดเส้น ค้างได้ยี่สิบห้าใบตัวนี้ อ่าครับอีกอีกทางหนึ่งครับพี่น้องนี่นี่ทางหนึ่งทางที่ผมสั่นเมื่อกี้ทางโลโก้ทางอันตาแบนอ่าอีกทางหนึ่งครับนี่ เสียงเดียวกันพี่น้อง ตอกผมอาจเสียงบุรีเด้อครับเด้อแต่ว่าผมเน้นว่าไปสั่นน่ะหนูเข่าพี่น้องลูกค้าผมทุกคน ส่งงานมาตลอดครับถึงมือใหม่มือเก่า สะบัดคางก็ได้เด้อพี่น้องตอกผมนี่เทืองห้องเมือยครับเทืองห้องเมือยบางคนก็สิจัดลักษณะนี่ครับนี่ แกงแกงคางนะพี่น้อง แกงคาง พี่น้องฟังมึงหนูครับปลายมิด ตอกแบนทิ้งปลายนะครับตอกแบนแต่ว่าทิ้งปลายครับผม ครับสำหรับคนที่เกียนผมผมก็เฮ็ดให้ให้ได้คือผมก่อนครับเฮ็ดให้มันได้เห็นมีลูกค้าให้มันดีแล้วก็คนแนะนำปากต่อปากครับ เดี๋ยวจังไปเว้าตีนั่นตีนี่พื้น คันตอกมันเสียงบ่ดีนู่นน่ะนี่สั่นหนูบ่เข้าหรอกพี่น้องแต่คลิปผมเบิ่งอรรถครับ สุดทุกตัวครับผมไม่สุดไม่ยิงครับผมนอกจากหนูสีเขียวแห้ง แบบแลนหน้าแลนหลังสวนไปสวนมาหนูหลายตัวบ่เข้าจังซี่ก่อกวนสิหนูแบบอันธพาลผมจัดโดดพี่น้องบ่ได้จง นี่ล่ะพี่น้องอยากได้อีดีให้พี่น้อง แอดไลน์มากก็ได้ครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับพี่น้องศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้าพี่น้องอย่าอย่ามาเม่นจังซั่นผม อันตอบคอมเมนต์ไปก็บ่เป็นผลนะครับอย่ามาถามราคาในคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อย้ำอย่ามาถามราคาในคอมเมนต์ คลิปนะครับ พี่น้อง สื่นสอบในผลงานดีๆพี่น้องโทรมาโหลดครับหรือว่าสั่นทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวผมติดต่อโทรกลับครับ หรือเพจผมพรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นครับผมนี่ส่องไม้ผมครับผมส่องเก่าผมก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะผิดกฎ YouTube หลายอย่าง การที่แจ้งราคา ลงของใน YouTube มันผิดกฎเด้อพี่น้องเด้อย้ำว่าผิดกฎครับผม อ่าครับ นี่แหละพี่น้อง นี่แหละครับตอกผมเสียงดังบ่ม่วนดอกพี่น้อง ยอมรับอยู่ครับ ดังบ่ม่วนดอกแต่เน้นไปสั่นไต่หนูพี่น้อง สั่นง่ายพร้อมนี่ตอกผมสำหรับคนที่เล่นคอได้นำเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานตามสั่งพี่น้อง จักใบบอกมาโหลดบูมาหรือสิเอาแบบตามใจสั่งหนูเขาง่ายหนูเขียวหนูเขาแบบบ่ระแวงแต่ว่าตอกผมนี่หนูสิเขาบ่กระโศกของหาวเด้พี่น้อง ก็สิกลางๆครับหยุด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 มาแล้วก็สุดครับพี่น้องตามที่คลิปที่ผมลงนั่นล่ะ มันก็บางเทื่อก็ได้ออกไปเทศตอกให้ลูกค้าบางเทื่อก็บ่ค่อยมีเวลาหรอกพี่น้องหน้างานผมโอ้พี่น้องนี่ ต้องห่วงครับนี่อันนี้พาไปเป็นงานติว งานติวมีแต่งพิเศษจังซี่ครับงานบี้ไม้ดำขวานนี่ต้องสั่งเด้อพี่น้องเพราะว่าผมต้องพาไม้แล้วก็สิพึ่งไว้ซะก่อน แต่จังต้องจักเอาติวจักเอาติวแล้วก็เหลือแต่ติวไว้พี่น้องมันต้องกัดครับพาแล้วก็เหยียดให้มันตรงซะก่อน พาแล้วพาเอาติวโดดบ่ได้ครับพี่น้องไม้มันสักต้องพาใบจังซี่ครับ เบิดเลยครับนี่แล้วจะคอยพาเอาติวน้ำหลังครับพี่น้องงานผมค่อนข้างละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างานงานสั่งทำครับ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดไว้เพื่อขายพี่น้องเข้าใจในจุดนี้นํครับสำหรับคนที่ชื่นชอบผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่ได้ต่อเข้าเส้นไปก็ หาอยู่หากินได้มันมันขึ้นทุนขึ้นกำไรได้หลายครับ ตอกสั่งไปจะสั่งยามได้ก็แล้วแต่พี่น้องมันบ่บูดบ่เน่าครับผมรักษาให้มันดีๆใส่ได้ได้หลายปีครับตัวนี้เป็นติว ติวแบนครับแบนของผมนี่เบิ่งปลายเอาพี่น้อง ครับ ลักษณะหัวนี่ผมสิมุ่นเบิดเลยครับนี่ นี่ครับงานผม มุ่นกระดาษทรายคัดดีๆงามๆเนียนๆพี่น้องอย่าใจห่อนครับอยากได้อยากได้ของที่มาตรฐาน อย่าใจห่อนไปเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อผมเคยเป็นลูกค้ามานี่ก็ได้หลายแบรนด์อยู่ บอกไปนี่ก็สมัยหลายปีขึ้นหลังครับแล้วครับผมเฮ็ดเองนะผมก็ เฮ็ดปรับของผมนี่สำหรับคนที่สั่นมือใหม่มือเก่าอันนี้ ลูกค้าเก่าผมเพิ่นประทับใจครับ คำว่าเข้าเส้นนี่คือสั่งไปคู่หนึ่งบ่จบครับพี่น้องกลับมาสั่งใหม่นี่ล่ะเข้าเส้น นี่ครับบัดนี้สำหรับมือใหม่สิกระแทกก็ได้ครับ นี่นะครับกระแทกเสียงก็ออกพี่น้องตอกผมนี่ กระแทกเสียงก็ออกสองทางครับ เด่นคอเสียงก็แห้งดีครับพี่น้องเข็นเอาแบบดีมิของเสียงมันนี่ออกมาใส่แบบเข็น ดีครับเสียงมันนี่ แล้วก็ที่สำคัญตอกติวนี่พี่น้องสั่งไปนี่เป็นหยังเสียงคือบอกนู่นนั่นนี่อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตครับพี่น้องอ่ะเบิ่งคลิปนี้ไว้ให้จบเลยครับสำหรับคนที่เขาวงการเด่นตอกไปใหม่ ดีดครับพี่น้องนี่คันคันใบใดมันโกบเขาครับนี่พี่น้อง พี่น้องดีดออกดีดออกให้มันอาๆจักหน่อยเด้อพี่น้องดีด ดีดออกตลอบนอกนี่ครับพี่น้องดีดออกนี่ครับ ตัวใดมันกบๆเขานี่พี่น้องมันหูเขาอะนะพี่น้องนี่ ดีดออกครับดีดีดออกรอบนอกเด้อพี่น้องดีดตลอบนอกพ่อรอบในนี่ผมคัดข้อให้อยู่แล้วคัดข้อทางข้อ เด้อพี่น้องเด้ออันขอความร่วมมือจากพี่น้องคันฮักสนใจสื่นสอบในแบรนด์ผมโทรมาโหลด กันเองพี่น้องบริการหนังการขายบลูทูธผมเสียบหูคุยโทรศัพท์ไปนำเฮ็ดนำได้อยู่แล้วมานั่งเฝ้าเอาก็ได้ถึงคิวนั่น กันนะ อำเภอหรือจังหวัดบ้านไก่เคียงผ่านมาทางนี้ก็แวะเด่นได้ครับบ้านนามึนตำบลได้น้อย ถนนอุบลตการครับผมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผมต่อเข้าเส้นอุบลราชธานีครับผมนี่ครับ เด่นคอครับพี่น้อง การที่เด่นคอ เด่นคอนี่กับสิแนะนำอีกครับนิ้วก้อยบ่ต้องจับบ่ต้องกำสิเด้อพี่น้องมันสิเก่งคอมันจะสั่นครับการสั่นมันจะสั่นสำหรับมือใหม่ ให้จับจังซี่แล้วก็เอาอุ้งมือนี่ประคองไว้เพราะว่าด้ามผมเฮ็ดตกอยู่ประมาณสิบเซนถึงสิบเอ็ดเซน นี่ครับนี่ จับจังซี่ครับแล้วก็ประคองนี่ครับปล่อยเอาเอาเอานิ้วนางมาล็อกไว้แล้วก็นิ้วก้อยนี่ปล่อยมันอิสระ มันสิสั่นแล้วบ่ค่อยเก่งนะพี่น้อง บ่ต้องเอาใดครับเอาตะขอนี่ครับพี่น้องนี่เบิ่งครับลักษณะขอเอาตะขอ บางคนก็เคาะลงแต่ว่าผมกระโดดขึ้นพี่น้อง อ่านี่แหละครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องแล้วนะครับเด้อผมเห็นหลายคอมเมนต์นะครับผมทักมาโหลดครับเพจก็มีครับผมเบอร์โทรก็มีเนาะพี่น้องเนาะ สั่งงานผมก็ต้องใจเย็นๆครับผมคันฟ้าวก็หาเบิ่งแบรนด์อื่นแบรนด์ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ เพื่อที่ว่าลูกค้าสั่งมาแล้วเพิ่นมีมีตอกรองรับแต่สำหรับผมมีหลายดุลหลายราคาหลายประเภทหลายใหม่หลายงานตั้งแต่งานเริ่มต้นงานกลางงาน วี ไอ พี พี่น้อง ราคาก็ จากหน่อยไปหาหลายพี่น้องแล้วต้องงบพี่น้องคันแม่นสอบถามตอก นำผมก็มี ผิวคางไตติวแล้วก็มีติวติวแบน ติวแบนกลางๆแบนทิมปลาย แล้วก็ติวมีแตงอ่ะครับไล่เบิ่งหมดครับคลิปผมในสอง แล้วก็งานผมในอันเพจด้วยพี่น้องเด้อ ผมเดี๋ยวคอยลงให้เบิ่งครับพี่น้อง สื่นสอบอีดีพี่น้องก็จังโทรมาครับผมหรือมาสอบถามก็ได้สั่งบ่สั่งบ่บ่เกี่ยวพี่น้อง แล้วผมสิเฮ็ดคลิปอัน แนะนำการเฮ็ดทุกดุลอยู่ครับก็มีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนี้ก็ มาแต่งานดนตรีนะพี่น้องผม รับงานอันดนตรีความบันเทิงนำวงพาลาวแบนครับเมื่อคืนเห็นอยู่สุรินทร์ครับผม สังขะบ่ครับงานอันศาล ศาลเพิ่นครับ อ่าครับนี่ครับนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ได้มีหยังซับซ้อนดอกตอกผม ขึ้นอยู่กับการเหลาการเฮ็ดเอวแล้วก็การอันเฮ็ดใบให้มัน ขนาดเดียวกันพี่น้องใบสี่มิลก็คือสี่มิลเด้ ของผมนะครับผมบ่ได้พาดพิงพื้นเนาะพี่น้องเนาะดีทุกค่ายดีทุกอาจารย์แล้วแต่พี่น้องสิชื่นชอบค่ายใดเท่านั้นแหละครับ อันบ่ได้ว่าค่ายใดดีบ่ดีแต่ว่าสำหรับคนที่เกรียนนู่นนั่นนี่ก็เฮ็ดให้มันได้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ เจ้ามีลูกค้าเฮ็ดให้ เจ้ามีชื่อเฮ็ดให้เจ้ามีคน อันชื่นชอบ ซะก่อนเจ้าจึงไปหาหลอกหมู่แต่ถึงจะแม่นเจ้าเฮ็ดได้เจ้าก็อย่าไปหาหลอกเกรียนหมู่บ่ดีครับบ่เอาบ่เอาครับวงการหาอยู่หากิน เขามีแต่พี่แต่น้องครับยีดีครับอบอุ่นไปไสกะโอ้นู่นน่ะนี่เห็นผม คุยทักทายคุยได้โลดครับเสื้อผมก็สิเป็นอัน แค่สวัสดข้อแล้วรอสับแล้วทักกลับไปบอกพรรคพวกเตรียมเครื่องครัวไปรอเลย เข้าเส้นอุบลราชธานีแม่นผมหลดครับพรานรุ่งอุบล นี่นะครับพี่น้อง สั่นได้สองทางครับพี่น้อง ข้อคางก็ได้ติดไปทั้งคางก็ได้สั่นก็ได้ สองทางครับ ตอกผมนั่นสั่นง่ายครับ เพราะว่าผมปรับเฮ็ดเขาเขากับเจ้าของ ว่าลูกค้าเฮามันก็มีอยู่สองนะบัดแต่คนสำหรับเล่นคอและคนเล่นคอบ่ทันได้เก่งเล่นคอบ่ทันได้เก่งก็สิ เคาะตัวพี่น้องนี่ก็สิประมาณนี้ พอเฮาเล่นคอเก่งแล้วก็ก็จะดีเนาะพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็จบทุก ทุกอัน ปัญหาในการเรื่องสองทางการสั่นตอกเด้อพี่น้องเด้อ โทรแล้วก็ทักเพจเท่านั้นครับ นอกจากนั้นผมก็สิบ่ได้แจ้งราคาครับพี่น้อง อ่าครับมีหลายราคาครับมีราคาเบาไปหาหนักครับพี่น้องตามงบพี่น้อง อยากได้งานดีก็มีไม้ครับผมไม้ไม้ที่ดีไม้ที่เป็น ไม้ที่เขานิยมยอดฮิตนะครับแต่ว่าสำหรับตอกผมนี่จะเป็นติวไม้หยังก็แล้วแต่จะเป็นผิวขางจะเป็นไตติว แบนบ่บ่แม่นแบนไปเลยครับเส้นตอกผมจะมีเอว นี่ครับพี่น้องมึงโดดครับลักษณะนี่สั่นเบาๆครับพี่น้อง แต่ว่ามันจะมีม้วนเสียงของมันนะครับพี่น้อง งานผมเป็นงานสั่งเฮ็ด คิวเฮ็ดแล้วตามคิว อย่าลัดคิว ผมเข้าใจทุกท่านฤดูกาลล่ามันมาเต็มระบบแล้วอยากได้ทุกท่าน แต่ต้องใจเย็นๆครับเพราะว่าพี่น้องหูอยู่ว่ามันสิฮอดฤดูกาลล่าแล้ว พี่น้องสั่งข่าวๆไปโหลดครับแต่เขาพรรษาผมสั่งสั่งไปโหลดแต่สำหรับคิวผมก็บ่ค่อยได้วางพี่น้องนอกจากออกไปงาน แต่ก็กลับมาเคลียร์คิวให้พี่น้องนี่ครับตัวนี้ตีกลับก็สิส่งกลับไปเพิ่นคือเก่า นาโอบุรีรัมย์ครับผมลูกค้าที่น่ารักที่สุดตลกที่ห้าครับ ลักเงินเมียมาซื้อว่าซั่น <laughs> มันหมาเด้อนะโอเด้อ อ่ะเพิ่นส่งซื้อจริงมาแล้วครับนี่แหละครับสั้นไอ้สองทางครับผม ตอกเข้าเส้นผม ผ่านก็สิเสียเสียนเด้อพี่น้องเด้อกันเองกันเองครับพี่น้องบ่ได้มีหยังครับมีแต่พี่แต่น้องกัน นู่นนั่นนี่ครับผมมีปลายทางแล้วก็มีโอนครับผมบ่มีมัดจำเด้อพี่น้องสั่งของบ่มีมัดจำรับบ่รับก็แล้วแต่พี่น้องคันบ่รับของผมเฮ็ดแล้วแล้วเทศผ่านแล้วคันบ่รับก็รอบเดียวครับรอบหน้าก็บ่ได้เพราะว่าลูกค้าผมผมโพสต์ว่าตอกคู่นี้รุ่นนี้ ใบขนาดซ้ำนี่ความยาวซ้ำนี่ บางเด้อเพิ่นบ่รับลูกค้าบ่รับผมโพสต์ลงบ่พอชั่วโมงหรอกพี่น้อง ไปบิน เพราะว่ามีคนจอบถ่ายอยู่แล้วผมก็บ่ได้ว่าผมดังผมก็บ่ได้ว่าผมเก่ง แต่ว่าคนก็มักงานผมกับ มีมีแน่อยู่ครับอันนี้ครับพี่น้อง ฝากไว้นำครับพี่น้องสำหรับสองทางในการติดต่อครับผมโทรแล้วก็ทักมาเพจครับตามนั้นครับ สำหรับมื้อนี้พาดหนุ่มอุบลต่อข่าวเสียนอุบลราชธานีก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบครับผมนี่นะครับติว ติวแบนทิ้งปลาย เสียงกะตามในคลิปเลยครับผม